ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำวันเสาร์ที่ 27 เดือนที่ 8 ในหัวข้อเรื่อง จงทำให้ตัวคุณชุ่มโชกไปด้วยพระคำ ความโง่ติดอยู่ในใจเด็ก แต่ไม้เรียวที่ตีสอนจะไล่ให้ห่างจากเขา สุภาษิตบทที่ 22 ข้อที่ 15มีผู้คนที่มักประพฤติตัวอย่างไม่ฉลาด ถึงแม้ว่าจะบังเกิดใหม่แล้วก็ตาม เหตุผลสำหรับสิ่งนี้นั้นไม่ได้ยากเย็นอะไร พระคัมภีร์กล่าวว่า ผู้ที่ไม่ได้รับการฝึกวินัยโดยผู้มีปัญญาและความเข้าใจ จะเติบโตขึ้นมาเป็นคนโง่เขลา พระคำของพระเจ้าเป็นยาแก้ความโง่เขลา เพราะว่าพระคำของพระเจ้าเป็นพระปัญญาของพระเจ้า จึงไม่น่าแปลกใจที่เปาโลได้ตักเตือนทิโมธีใน 2 ทิโมธีบทที่ 3 ข้อที่ 15 ให้เอาใจใส่พระคัมภีร์ พระคำของพระเจ้าอย่างไม่หยุดยั้ง เนื่องจากฤทธิ์อำนาจของพระคำและความสามารถในการทำให้เป็นคนมีปัญญาว่า และตั้งแต่เด็กมาแล้ว ท่านก็ได้เรียนรู้พระคัมภีร์อันศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งสามารถให้ปัญญาแก่ท่านในเรื่องความรอดโดยความเชื่อในพระเยซูคริสต์ นั่นคือเหตุผลที่การเทศนาและการสอนพระคำมีความสำคัญมาก อย่าปล่อยให้พระคำกลายเป็นเรื่องธรรมดาเกินไปสำหรับคุณ อย่าไม่จริงจังกับเวลาศึกษาพระคัมภีร์ และใคร่ครวญพระคำของพระเจ้า พระคำคือสิ่งที่พระเจ้าใช้ในการหล่อหลอมบุคลิกภาพของคุณ สร้างอุปนิสัยของคุณ สร้างนิสัยของคุณ และกำหนดเส้นทางชีวิตของคุณเพื่อให้คุณไปถึงลิขิตชีวิตของพระเจ้าสำหรับคุณ การซึมซับพระคำของพระเจ้าและรับเข้าสู่ตัวคุณนั้นสำคัญกว่าอากาศที่คุณหายใจ ถ้าคุณหยุดรับพระคำ คุณจะพบว่าตัวเองกำลังเดินสวนกับพระประสงค์ของพระเจ้า ถ้าคุณต้องการให้ชีวิตของคุณสมดุลเต็มไปด้วยความเป็นเลิศ พระคุณและพระสิริ พระคำของพระเจ้าก็คือกุญแจสำคัญ โยบกล่าวว่าข้าพระองค์หวงแหนพระคำของพระองค์มากกว่าอาหารที่จำเป็น โยบบทที่ 23 ข้อที่ 12 เช่นเดียวกับที่อาหารเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการเจริญเติบโตและพัฒนาการฝ่ายร่างกาย วิญญาณของมนุษย์ของคุณก็ต้องถูกเลี้ยงดูด้วยพระคำ โคโลสีบทที่ 3 ข้อที่ 16 กล่าวว่า จงให้พระวจนะของพระคริสต์อยู่ในพวกท่านอย่างบริบูรณ์ จงทำให้ตัวตนทั้งหมดของคุณซึมซับไปด้วยพระคำ จงคิดผ่านทางพระคำ จงฝึกฝนตัวเองให้ใช้พระคำเป็นเหตุผลเท่านั้น และคุณจะไม่เพียงทำให้พระเจ้าพอพระทัย แต่ชีวิตของคุณจะเต็มไปด้วยพระสิริของพระองค์ ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อร่วมกันนะคะ ฉันถูกปกครองด้วยพระวิญญาณ และครอบครองด้วยพระคำ ขณะที่ฉันมอบตัวเองให้กับพระคำ ฉันมองเห็นผ่านทางพระคำ เข้าใจโดยพระคำ และรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจด้วยพระคำ ฉันได้รับวัฒนธรรมจากพระคำ เพื่อชีวิตของราชอาณาจักร พระคำของพระเจ้า ควบคุมค่านิยม ความคิด ความคิดเห็น ทางเลือก และการตัดสินใจของฉัน สรรเสริญพระเจ้า อาเมน
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริงยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซูและมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์